อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีสมาชิกผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube นะของอ่าค่ายบังอีนะครับผมนะครับ ของคืนค่ายบังอีนะครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม อ่าเป็นชุดบ่วงผีเสื้อนะครับผมบ่วงผีเสื้อ นะบ่วงผีเสื้อชุดยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วง นะฮะหลักทำนะด้วยด้วยสเตนเลสนะครับผม นะหลักทำด้วยสเตนเลส นะความยาวของหลักนะครับผมของชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียด นะของหนึ่งเซตที่เราทำตอนนี้นะครับผมนะ ก็ความยาวของหลักของตัวนี้หกนิ้วห้านะบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับผม นะเป็นชุดยี่สิบเอ็ดหลักสี่สิบสองบ่วง นะครับผมนะ อ่าที่เราทำตอนนี้ก็จะเป็นสาย พี อี นะครับเป็นสาย พี อี นะครับผมนะเป็นสาย พี อี นะก็จะเป็นจะมีชุดพังพรด้วยนะครับผมนะจะมีพวกหลักด้วยนะนี่เป็นบ่วงใหม่หมดเลยนะครับผมพร้อมส่งนะพร้อมส่งเลยให้ลูกค้าเลยนะครับผม นะก็จะมีชุดอ่าเดี่ยวด้วยนะครับชุดเดี่ยวก็จะเป็นชุดอ่าสามสิบเอ็ดบ่วง นะสาย พี อี เหมือนกันมีตัวล็อกพร้อม นะสาย พี อี มีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผม นะลายพานนะงานผลักลายพานสวยๆนะครับผม นะ นะสำหรับลูกค้าคนไหนชอบแบบไหนก็ทักมาหาผมได้นะครับผมของใหม่พร้อมส่งนะฮะนี่เป็นสาย พี อี นะรับนะอ่าตัวสาย พี อี นะครับผมจะเหนียวนะครับผมนะข้อดีของมันคือจะเหนียวกว่าสายไนล่อนนะครับผมแล้วก็ รับน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม คือเป็นสายที่ตกเบ็ดนะสายใช้ตกเบ็ด อ่าปลานะตกปลานะครับผมนะเป็นสายเบ็ดนะครับผม นะฮะ อ่านะครับผม นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมเอามาลงให้ลูกค้าได้ชมนะครับผม นะ โอเคนะครับผม นะใครอยากได้แบบผีเสื้อหรือว่าแบบเดี่ยวก็ทักมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูแล้วกันนะครับทางอ่าไลน์ผมนะฮะทางไลน์ผมได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้นะครับผม โอเคนะครับ นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมทางช่องผมนะครับ นะคลิปใหม่ๆนะครับผมจะลงอัปเดตเรื่อยๆนะฮะถ้าของมาใหม่ของเสร็จใหม่นะครับผมก็จะลงให้ลูกค้าได้ชม นะก็จะได้ดูคลิป อ่าใหม่ๆนะครับผมจากที่ร้านนะครับ โอเค เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นะมีตัวล็อกพร้อมนะตัวลำโพงเสียงก็มีนะชุดลำโพงอะไร นะครับผมวันนี้เต็มโต๊ะก็เลยเอาของของมีอีกนะครับของมีเยอะนะครับผมอยู่ในห้องนะฮะอยู่ด้านในในบ้านนะครับผมในร้าน อ่าก็จะเป็นนี่เป็นสิ่งดักนกคุ้มนะนี่เป็นก็เป็นตัวดักพังพรนะฮะเป็นสายสลิงนะครับผม นะเป็นตัวดักพังพรสายสลิงนะฮะตัวนี้ นะ นะห้าหลักสามสิบบ่วงนะหลักหนึ่งหกบ่วงนะเป็นสายสลิง นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นหลักปักไก่ งาน handmade นะฮะงาน handmade หัวไม้นะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับผมขอลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ